ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่าสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกพี่น้องมาแล้วครับผมเนื้อนอก นะย่างสดๆเลยอยู่ข้างเตาอีกละ <laughs> นะเป็นเนื้อนอกเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องรู้จักเนื้อนอกวะนะครับมันจะคล้ายๆเสือฮ้องไห้ครับผมแต่ว่ามันจะมีความนุ่มกว่าเสือฮ้องไห้ นะครับ หั่นกันสดๆอยู่นี่ละมื้อเนี่ย บ่ต้องอีหยังมากมายดอกมา โอ้ หั่นกินสดๆ มันจะมีความนิ่มนะฮะความนิ่มกว่าเสือฮ้องไห้ นี่ เชิมๆเลยครับผม เนื้อแบบเชิมๆอ่ะ หั่นพร้อมกินพร้อมแบบนี้แหละพี่น้องมันค่อยแซ่บมื้อเนี่ยแจ่วเพียอยู่นี่มา ชิวๆนะครับวันหยุด <laughs> พี่น้องมองเอาเลย ย่างพร้อมกินพร้อม ใกล้ฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้อง จะได้เล่นน้ำทาแป้งละ <laughs> เว้นวรรคมา 2-3 ปีพี่น้องเอ้ย แจ่วเพียเฮ็ดสดๆเลยนะ เนื้อนอกหมักปลาแดกพี่น้อง ความหอมบ่ต้องอีหยังมากมายหรอก <laughs> เวลาไฟมันถืกปลาแดกเนาะ ไม่ ย่างชิวๆ ลองเบิ่งครับผม ความเชื่อมของมันน่ะ อย่าเฮ็ดตอนใหญ่เด้อ ถ้าตอนใหญ่มันยำบ่ค่อยได้ ถ้าตอนใหญ่มันยำบ่ค่อยได้ครับผม เอาปาดทีละหน่อย เพราะว่าอย่างว่าที่ เพราะว่าถ้ามันเซาฮ้อนมันสิหยาบนะครับผม ก็ต้องเอาไปอุ่นไฟก่อน แล้วมันค่อยสิแซ่บ แบบนี้ได้ อยู่พี้ อยู่พี้ อยู่พุ้น อยู่พุ้น มาเลยกินข้าวเด้อ
เอากิน กิน ไปใส่ละบางอย่างซื้อว่าไงบ่กัน
เอาไว้ละ ไว้ละ เดี๋ยวผมเอาให้มัน มาเลยกินข้าวพี่ ลูกน้องไปซื้อก้อย ตอนนี้อยากยำๆ หน่อยเลยพี่น้อง ผักนอกทีเนี่ย นอกน้อย ปาดโถ ความหอมนะครับ ความหอม ความนัว ความแซ่บ เป็นแต่หยาบอีกแค่ตอนนี้ <laughs> มันเย็นแล้วนะครับ ถ้ามันเย็นแล้วมันเป็นแบบนี้แหละพี่น้องนะเนื้อพวกเนี้ย แต่ว่ากินดีกว่าเนื้อเสือครับผม นะกินดีกว่าเนื้อเสือร้องไห้ นี่ได้อยู่ พลิกเนื้อกันมันสิไหม้ <laughs> ไหม้มันนี่ยากกันเนี่ย โอ้กินร้อนๆแบบนี้แซ่บพี่น้องนะครับอย่าปล่อยให้มันเย็นนะอย่าปล่อยให้มันเย็นเด็ดขาดเนื้อพวกเนี้ยบ่ซันนี่เรียบร้อยเลย <laughs> เนื้อมันแบบ มันนี่มันสิแทรกแบบอยู่ตรงกลางมันนะพี่น้องนะอยู่ตามพวกเนื้อมันนะโอ้แซ่บ ข้างใกล้ที่ฮ้อนสงกรานต์นะครับ ข้างฮ้อน <laughs> โอ้ สวัสดีพี่ มาเด้อ มาเด้อ <laughs> กินข้าวพี่ <laughs> ตรงเนี้ยนะครับ เป็นสวนเกษตรนะ ไปมานี่ก็เป็นพวกพี่เพิ่นเลี้ยงไก่นะ เลี้ยงไก่ ไก่ตีแน่ ไก่ไข่แน่ ไก่บ้านแน่ หลายอย่างครับผม เอาตามตรงเลยนะ สำหรับสงกรานต์ปีเนี้ยนะ ผมรู้สึกว่ามันเริ่มคุ้นชินกับการที่บ่มีสงกรานต์มา 2 ปีแล้วพี่น้องนะครับ บ่ตื่นเต้นนะครับ บ่รู้สึกว่าเจ้าของตื่นเต้นนะ ก็ธรรมดานะครับ สำหรับผมธรรมดานะ ผมคิดว่าเมษาเนี่ยคือมันเป็นหน้าฮ้อนเนาะ มันเป็นหน้าฮ้อน คนเฮาก็ต้องหาแนวฮ้อนโดยการเล่นน้ำนะครับ ดับฮ้อนได้ แต่ปีนี้เพิ่นบ่ให้เล่นบ่ <laughs> เอาสู้ๆ กันนะพี่น้องนะ ลองมึงกับผม สดๆ นะ เนื้อผมไหม้พี่น้องเอ้ย ไหม้หมด <laughs> ไฟมันแฮง โอ้ ว่าพี่น้องนะ กะมื้อนี้กะเป็นย่างเนื้อหนอกนะครับ กะมีบ่สุกแน่ กะมีไหม้แน่ครับผมนะ บ่ต้องหยังมากมายดอก เดี๋ยวผมก็จะไปเอาอันมีดนะครับ ปาดส่วนที่มันไหม้ออกนะครับ ให้มันเหลือแต่หม่องบ่ไหม้นะ <laughs> อ้าว ย่างไปกินไปมื้อนี้แซ่บครับผม มันสิบ่ค่อยเหนียวนะครับ มันก็ลักษณะของเนื้อหนอกนะพี่น้อง มันจะมีลักษณะความมันมันนะครับ มันจะไปแทรกอยู่ระหว่างเนื้อนะครับ มันบ่คือเนื้อเสือนะครับ เนื้อเสือคือมันจะเห็นแยกเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนเนื้อส่วนมันนะครับผม มันเป็นเนื้อเสือนะ แต่ว่านี่หนอกมันจะแทรกนะครับ แทรกอยู่ตามเนื้อครับ แซ่บครับผมนะ แล้วก็มันจะกินง่ายกว่าเนื้อเสือนะครับ ก็คือมันจะบ่ค่อยหยาบนะครับผม ถ้าเฮาย่างพอดี ถ้าเฮาฮู้จักคำว่าย่างแล้วก็ต้องเอามากินตอนที่มันอุ่นๆร้อนๆ พี่น้อง มันสิบ่หยาบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดย่างแล้วนี่ให้มันเย็นนี่ โอ้ บอกได้คำเดียวว่ากรามนี่แบบแทบร้าวอ่ะ ผมบอกไว้เลยนะ ก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะครับ กะสิฮอดเมษาแล้ว จังใดพี่จ่าก็ต้องขอขอบคุณคือเก่าครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับที่อยู่นำกันนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ปีที่ 3 นะครับ ที่พี่จ่าอยู่กับพี่น้องนะครับ ที่พี่น้องอยู่กับพี่จ่านะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะบ่ถืกคิงถืกหูพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ กับพี่จ่าจะพยายามนะครับนะ กะเฮ็ดให้มันดีที่สุดอะนะครับ บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะครับ มาติดตามกันคือเก่านะครับ ในมื้ออื่นหรือมื้อต่อๆไปนะครับ ว่าจะมีเมนูอีหยังมาแซ่บๆแบบนี้นะครับ มานำเสนอให้พี่น้องได้กลืนน้ำลายคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่พี่จ่าใส่นะครับ อุปกรณ์ถ่ายทำใหม่นะครับ เพราะพี่จ่าพัฒนาช่องอย่างต่อเนื่องครับผมนะ ถึงเป็นช่องเล็กๆ แต่ว่าหัวใจครับผม มันใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ จะฮอด 400,000 ซับสไครบ์แล้ว ถ้าติดตามกันแล้วกันว่าพี่จ่าจะเอาอีหยังมาฉลองนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผม สวัสดี